สวัสดีครับ ผมลุงเฉลิม พีรีเกษตรสมคิดอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อยู่ที่บ้านวัดใหม่หมู่ที่ 3 ตำบลบึงสามัคคีอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรครับ รู้ดิน รู้ฟ้า รู้น้ำ รู้พืช รู้โรคและแมลง รู้ฤดูกาล รู้การจัดการ รู้ทุน รู้ตลาด สภาพดินเราดินเหนียวดินดำดินแดงดินซับน้ำดินไม่ซับน้ำดินมีธาตุอาหารไม่มีธาตุอาหาร ถ้าเรารู้คร่าวๆ เราก็จะไม่ยุ่งยาก เพราะสามารถ support ได้ทุกตัว อันที่สองเรื่องของฟ้าฝนปีนึงนะครับฝนไปช่วงไหน ฝนมาฝนแรกอยู่ช่วงไหน ฝนที่มันตกหนักอยู่ช่วงไหน ฟ้ามันรั่วน้ำท่วมบ้านเราเนี่ยช่วงไหนเป็นเดือนไหน อย่างน้อยๆ3 ปีให้หลังหาร2ท่านจะสามารถคำนวณ สิ่งที่ดีก็คือถ้าเราคำนวณได้มีวิธีป้องกันทำให้เรา save พื้นที่ที่เราจะปลูกพืชแม้กระทั่งอยู่ที่ลุ่มเราก็มีวิธีการจัดการถ้าเรารู้นะครับถ้าน้ำไม่พอใช้แต่เราอยากปลูกเราก็ save ปลูกน้อยๆดูแลทั่วถึงค่อยว่ากันไปหาวิธีเก็บน้ำรู้ดินรู้ฟ้ารู้น้ำต้องรู้พืชส้มโอเนี่ยครับปลูกแล้วเนี่ยกี่ปีมันจะได้รับผลผลิต แล้วการปลูกส้มโอระยะถี่และห่างเป็นยังไง แล้วทนต่อโรคและแมลงเนี่ยมันจะต้องใช้สายพันธุ์ไหน เอากิ่งขนาดไหนจึงจะสมบูรณ์เอากิ่งขนาดไหนจึงจะให้ผลผลิตดี พันธุ์แบบไหนจึงจะถูกต้องกับที่ตลาดต้องการแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับ เห็นต้นแบบนี้ครับเขาเรียกว่าตีนช้างเท้าช้างที่รากรอบตัวเนี่ยจะปลูกยังไงลุงเฉลิม ลุงเฉลิมบอกเลยนะครับ ดินที่จะปลูกส้มโอ เท่าที่ปลูกส้มโอมา 40 43-44 ปีเนี่ยครับผมไม่เห็นเขาเลือกแต่จุดบอดของเขาอยู่ที่การปลูกมากกว่าเวลาลุงเฉลิมปลูกส้มโอลุงเหลิมไม่ได้ขุดเป็นหลุม60 คูณ 60แล้วไม่ได้ปรุงดินนะครับลุงเฉลิมเอาน้ำมาให้ตรงที่เราจะปลูกที่สวนลุงเฉลิมเนี่ยใช้6 คูณ 6 เมตรพอเอาน้ำมาใส่ก็ขุดถุง5ส่วนที่เราใส่ถุงอะครับที่เราชำส้มโอไว้อะเราเอาลงแค่2ส่วนพอลง2ส่วนเราก็ขุดลึกไปนิดเดียวขุดแค่ถุงขุดเฉพาะแค่ถุงที่ใส่นะครับจำนวนเท่านี้แล้วก็เอาถุงส้มเอาถุงมันออกแล้วก็เอาต้นกับรากนะครับยัดลงไปแต่ให้เอียง45องศาเช่นให้เอียงแบบนี้ครับ หันหน้าใบไปทางทิศเหนือปลายใบไปทางทิศตรงนี้นะครับแล้วก็ตอกหลักยึดให้แน่นอย่าให้ไหลลงเหวแล้วก็มูลดินรอบตัวขุด3รอบมันก็จะเหมือนเต้าเหมือนกระมังคว่ำตอกหลักแล้วก็ให้น้ำตรงนี้ครับให้มันซึมให้รอบ 4-5 เดือน6 เดือนพอส้มมันติดแล้วเนี่ยมันจะถีบตัวแล้วมันจะแตกเนี่ยกิ่งที่จะสร้างความเจริญเติบโตให้คือกิ่งกระโดงสมมุติว่ากิ่งมันขึ้นอย่างนี้มันก็จะแตกมาแบบนี้ส่วนกิ่งเนี้ยจะเป็นสิ่งให้กิ่งที่ให้ผลผลิตให้เราได้รู้ว่าส้มโอกิ่งแก่แล้วจะติดไม่ติดเราสังเกตว่าเขาตอนกิ่งแบบไหนให้เราถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปของกิ่งส้มโอนะครับต้องรู้ที่มาของกิ่งส้มโอก่อนนะอย่างสวนลุงเฉลิมเนี่ยยากตรงที่เราไปซื้อกิ่งเขาเนี่ยเราต้องไปตัดกิ่งเองเราไม่ให้เขาตัดเราจะจ่ายแพงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ฉันต้องไปตัดเองส่วนมากเราจะไม่ได้ของดีเพราะเราให้เขาตัดให้ครับผมไม่ตัดเองนะครับหลังจากเราปลูกอย่างนี้แล้วเนี่ยครับพอมูลดินแล้วก็ตอกหลักถ้าปลูกตั้งแต่ปลายตุลาที่พฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยเรากลัวแล้งเราอาจจะใช้ใบกล้วยแห้งนะครับตอกหลักสูงๆให้พ้นมันตั้ง60เซนแล้วก็เอาใบตองแห้งมามัดไว้มัดจุกเดียวไม่ให้แดดส่องเฉพาะไอ้ตรงกลางกิ่งเท่านั้นนะครับพอมูลดินขึ้นมาเนี่ยแล้วโคนกิ่งเนี่ยครับโคนหลุมที่เราขุดเนี่ยอย่าเอาอะไรมาคลุมให้ใช้กิ่งไม้วางแทนต้องให้แดดส่องนะครับถ้าแดดไม่ส่องจุลินทรีย์ไม่เข้าอาจเน่าตายต้นเล็กๆอาจตายได้เพราะนั้นเปิดช่องให้แดดเข้าพอเริ่มปี1ปี2เนี่ยครับพอดินสไลด์ลงไปเนี่ยโคนเขาจะยกขึ้นแล้วต้นจะเอ็นขึ้นมาแล้วเราจะเห็นเหมือนเท้าช้างเหมือนตีนช้างอย่างนี้ครับไม่มีโรคไม่ต้องกลัวว่าเขาจะล้มว่าปลูกตื้นไม่เกี่ยวรากส้มโอจะอย่างลึกที่สุดนะครับลึกที่สุดเนี่ยไม่เกิน25เซนติเมตรมันจะแผ่ไปพอเวลาให้น้ำอย่างเงี้ยครับเวลาเราให้น้ำรากส้มโอเขาจะออกทั้งทุกรอบทิศไม่เฉพาะตรงนี้แล้วอย่าให้น้ำตรงกลางต้นส้มโอเป็นเด็ดขาดจะให้ตรงไหนก็ได้ให้มันห่างออกมาอยากให้ส้มโอออกรากทั้งหมดก็ถ้าหว่านปุ๋ยคอกก็ต้องหว่านรอบแล้วก็ฉีดน้ำให้รากออกทุกทิศทางแล้วเขาก็จะยึดเหมือนส้มโอลุงเหลิมการปลูกส้มการปลูกไม้ผลอย่าปรุงดินอย่าขุด60เซนคูณ60เซนปรุงดินให้ดีแล้วเอาส้มปลูกเอามะม่วงเอาอะไรปลูกก็แล้วแต่มันเจริญดีก็จริงแต่รากมันจะวนเพราะเขามีอาหารเหมือน ยุคปัจจุบันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงอยู่บนบ้านไม่ออกหากิน อันนี้ พืชเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะปลูกส้มโอหรือปลูกไม้ผลให้ใช้กติกาลุงเหลิม ถ้าทนไม่ได้ให้ครึ่งถุง แล้วก็เอนไปทางทิศใต้ยอดมันนะครับ แล้วก็ปักหลักให้แน่น อย่าให้มันโยกเยก มูลดินขึ้นมา พอดินสไลด์ลงก็จะเป็นโคลนอย่างนี้ สิ่งที่เราเห็นก็คือรสชาติส้มไม่ร่วง อายุยืนซอกรากไม่เกิดโรค ทีนี้รายละเอียดเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เห็นห้อยๆอยู่เงี้ยจะมีสำลีขาวๆอันนี้ตัวล่อมันมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกเอทานอลนะครับ มาล่อแมลงวันทองให้เข้าไปตายถ้าเขามีนะครับ ส่วนมากเขาจะอยู่ช่วงประมาณปลายฝนกับต้นฝน ส่วนหน้านี้ก็จะไม่มีมันแล้งนะครับ เพราะว่าส้มโอลุงเหลิมก็จะไม่ร่วงร่วงก็ไม่ได้เก็บนะครับ ก็เป็นปกติเพราะที่นี่ใช้ชีวภาพเนาะ เอ๊ะถ้าเราจะสังเกตว่าเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ส้มป่าเนี้ยใช้เคมีไม่เคมีอาจจะมองไปที่ลายเส้นนะครับ เป็นดอกๆเหมือนลายตุ๊กแกครับ แล้วก็จะเขียวเวลาฝนตกลงมาลื่นนะครับ อีกตัวนึงเป็นที่บ่งบอกก็ดูมดแดง ตอนแรกนี่เราไปหามดแดงมาปล่อยทั้งป่าครับ ที่เห็นสีต่างๆเนี้ยเวลาน้องเขาให้น้ำนะครับ น้ำบ่อมันจะเป็นสนิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือกิ่งที่สวย กิ่งที่พร้อมจะให้ผลผลิต กิ่งที่จะให้การเจริญเติบโตได้ดี ให้ดูลายแทรกขาวๆอย่างเงี้ยครับ เหมือนลายต้นกิ่งดอกแก้วนะครับ ลายแทรก อันนี้วัยสาวกิ่งนี้ถ้าเป็นลุงเหลิมนี่กิ่งละ200ลุงเฉลิมยังต้องซื้อนะครับ เพราะว่ากิ่งกลมอย่าเอากิ่งเหลี่ยมนะครับ เรามาดูข้างบน ถ้าพฤษภาจะไปตอนกิ่งนี้อาจจะพอดีครับ กิ่งใบนี้จะเป็นกิ่งวัยรุ่นเหมือนกับลูกหลานเราเนี่ยครับเจริญเติบโตได้ดีกว่า ถ้าไปตอนกิ่งแก่อาจจะตอนออกรากง่าย แต่การเจริญเติบโตไม่ดี การขยายตัวแล้วก็การติดลูกการให้ผลผลิตจะไม่ดีนะครับ ทีนี้ไปดูโครงสร้างของต้น ถ้าเรามีโอกาสได้ไปดูส้ม ให้เลือกกิ่งเหมือนเขากวางมูสอะครับ เหมือนต้นนี้เราดูจากต้น เราดูจากโครงสร้างแล้วมันใช่หรือไม่นะครับ แล้วก็หลังจากดู กิ่งโครงสร้าง การมันแยกตัว คือน้ำหนักของกิ่งอะเขาจะไม่ค่อยเอียงหรอกครับ ถ้ามันได้ที่ได้สุดส่วนมันจะถ่วงกันเองเหมือนเขากวางมูสอย่างที่ว่า อันนี้อาจมีคำถามนะครับ บางคนเขาว่าลุงเฉลิมทำไมไม่เก็บออก มันจะก่อให้เกิดหนอนแมลงวันทองเข้ามาทำลายส้มโอ ตอนแรกก็คิดแบบนั้น แต่พอมันเยอะแล้วตอนที่เราปลูกตอนแรกมัน60 ไร่ กิโลละ2 บาทอยู่ 4 ปี มันหมดค่าจัดการเยอะมากตอนที่เราใช้เคมี ผมต้องเอาแมคโครมาขยุ่มออก 40 ไร่ เปลี่ยนแปลงไปปลูก sweet corn ส่งออสเตรเลียกับบริษัทริเวอร์แควอินเตอร์เนชั่นแนลแทนทำระบบ GAP หลังจากนั้นเราก็ทิ้งแปลงเนี่ยครับ 23 ไร่ 1,280 ต้นไว้ เอาไว้เผื่ออดเผื่ออยากปรากฏว่าทั้งร่วงมั่งไม่ร่วงมั่งเวลามันเน่าเราจะไม่เอาออกสีม่วงๆคือสังเคราะห์แสงนะครับสังเคราะห์แสงเกิดจากจุลินทรีย์เบญจคุณเนื่องจากใบพืชเราให้น้ำตลอดลูกหล่นไม่ได้เก็บออกเขาก็กลายเป็นอาหารของดินถ้าเราไปคลุมบนดินเราก็จะเห็นว่าดินเป็นแบบนี้เนี่ยครับรากพืชเขาก็จะได้สิ่งเหล่านี้ไปดินจากกินแล้วก็ส่งไปหาต้นพืชเหมือนเดิมผมเรียกสูตรนี้ว่าส่งลูกคืนสู่แม่เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างของต้นหลังจากที่เขาได้ธาตุอาหารเองบ้างอะไรบ้างวิธีธรรมชาติจะเป็นคนจัดการเองเมื่อสักครู่เนี่ยเราบอกว่าเหมือนกวางมดอันนี้หนักกว่านะครับอันนี้ใหญ่มากนะครับกอดไม่หุ้มแล้วโครงสร้างอันนี้ไลเคนเขียวเขียวปัดเลยครับทีนี้ข้างบนจะไม่มีส่วนไหนงอกเงยหนักกว่าส่วนไหนสมมุติว่าจะออกทางนี้เราเคยคิดว่าเดี๋ยวก็โค่นพอมันหนักทางนี้ปุ๊บกิ่งด้านนี้ครับถูกยกขึ้นก็จะแตกทันทีด้วยความ6 คูณ 6 เมตรเนี่ยครับ21 ปีเนี่ยปลูกปี 45เนี่ยกิ่งเขาจะไปเกี่ยวกันเหมือนบังคับกันไว้โดยปริยายเราทำวินเบรกเราปลูกไม้ปรากฏว่าเวลาวนมาลมมามันก็ชนไม้ไผ่เมื่อก่อนเราเอาไผ่สีทองมาปลูกแต่แล้วลมมันฟาดมันก็ทำให้ลูกร่วงแต่พอเราไม่มีเอาออกหมดไผ่ตายนะครับหมดอายุเวลาลมมาทีนี้เขาก็ทะลุเหมือนกับเอาลมเข้าท่อครับเพราะนั้นเวลาบางทีเวลาเราปลูกเนี่ยอย่าสร้างปัญหาและกติกาก่อนปลูก เมื่อก่อนลุงเหลิมใช้วินเบรกเพื่อเราจะทำเป็นเหมือนกับทำ GAP เพื่อจะส่งนอกปรากฏว่าเวลาลมมาร่วงหมดเลยมันตีมันฟาดพอไม่มีวินเบรกรอบตัวลมมามันทะลุมันกลับกลายเป็นว่าเหมือนเราเป่าลมเข้าท่อเป็นไปได้นะครับอย่าทำเป็นเล่นไปนะจะปลูกส้มโอต้องใส่วินเบรกไม่ต้อง ทีนี้จะมีหลายๆคนถามว่าลุงเหลิมแล้วเขาตัดยังไงอะน้องสาวลุงเหลิมตัดจากคำอธิบายของลั่นทมก็คือให้ดูไปที่สีถ้าสมมุติว่ามันมีตรงเนี้ย8 ลูก 9 ลูกสิครับเนี่ย9 ลูกเนี่ยสีไหนคล้ำกว่าต่อมน้ำมันคล้ำกว่าระหว่างก้นลูกมันจัดเหลี่ยมเหมือนภูฟักทองอะครับแล้วสุดท้ายเขาจะไปมองที่ไหล่ ไปดูขั้ว ผอมลงไหมแล้วก็ไปดูสันด้านข้างเนี่ยครับมันขึ้นเป็นร่องไหมมันเหมือนไม่เรียบนะครับเหมือนฟักทองที่มันกำลังแก่เขาก็จะเลือกตัดลูกนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เขากังวลก็คือถ้าแดดกระผุบกระโผล่อย่างเงี้ยเขาไม่ตัดถ้าตัดแบบนี้มันไม่อร่อยเพราะว่าแดดไม่ออกเขาตัดไม่ได้ด้านทมก็จะบอกก่อนแต่ที่นี่เราเน้นไปที่ 90% คือไม่ต้องรอถึงจะอมเปรี้ยวก็อร่อยขอให้เป็นส้มอินทรีย์จริงๆมันดูง่ายถ้าส้มอินทรีย์ให้ดูหนึ่งเราเข้ามาหายใจสะดวกสบายอันที่สองดูมด ดูสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ตามต้นนะครับแล้วอีกอันนึงนะครับส้มโอเนี่ยเวลามันออกลูกเป็นก้ามๆขึ้นมานะครับดอกเยอะๆเนี่ยมันจะไม่ติดออกโน่นลูกนี่ลูก อันนี้จะติด
ขั้วมันจะเล็ก มันจะแก่ก้นมันจะแป้นหน่อย มันจะขึ้นคูแบบไอ้ฟักทองอ่ะ
ก้นเขาดูสีผิวแล้วก็ขั้วตรงนี้มันจะหอมลง เพราะว่าถ้าใหม่ๆมันก็จะอวบใช่ไหมเต้มันสูงแล้วก็ไหล
จ้ะ
อันนี้ประมาณ95อันนี้ 100%
อันนี้100กินได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะรู้กัน
อ๋อหนูนึกว่าราคา
ผมทำส้มโอมา 44 ปีเนี่ยครับ ผมก็จะปอกไปขายในนามแบรนด์ของผมนะครับ เวลาเราเข้าเว็บไซต์เข้า Facebook ก็บอกลุงเฉลิมสวนส้มโอลุงเฉลิมลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดมีทั้งของเฉลิมเองแล้วก็ของป้อมสั่งนะครับ อุณหภูมิส้มโอที่มันอร่อยนะครับ จะอยู่ 35 38 เนาะถ้าติดหนาวแล้วมันจะขมเมื่อก่อนนี่ส้มโอประเทศกำแพงเพชรเนี่ยครับเขาบล็อกไว้แค่โกสัมพีอย่าเกินวังเจ้า ถ้าเกินวังเจ้ามันจะขม แต่ปัจจุบันนี้ไปได้แล้วครับ ไปได้หมดเนาะ มีคนถามอีกแหละ ปลูกแล้วจะไปขายตรงไหนอะตลาดยิ่งยุ่งยากขนาดไปวางขายเขาก็ยังไม่ชิม คุณจะขายส้มโอ คุณอย่าขาย คุณจะได้ขาย คุณตั้งใจจะขาย คุณจะไม่ได้ขาย เช่น คนเดินผ่านก็ไม่ได้ เอิ้นซื้อเรียกซื้อ ปักป้ายให้มาซื้อกองอย่างสวยก็ขายไม่ได้ แต่ถ้าเราให้ก่อน ชิมก่อน ให้ทานทำบุญแบ่งปันคนมาได้ชิม การตลาดไปจากพวกพ้องน้องพี่ภาคีเครือข่าย ไปจากบุญกุศล บางปีก็ทำทานบ้าง ให้เด็กนักเรียนบ้าง ลุงเดิมไปที่ไหนก็หอบไปบ้าง ผมถือว่าผมใช้แนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรา ขาดทุนคือกำไร มีคนถามว่าทำไมลุงเหลิมมาตั้ง 6-70 ลูกเนี่ยเงินตั้งหลายพัน ก็ลูกละ70 บาทอย่างเนี้ย เป็นเงินเท่านี้ไม่เป็นไร ฉันวางยาหมดแล้ว พอเขาชิมแล้ว ได้ใจได้รสชาติส้มอินทรีย์ของดีหายาก เวลาเปิดการตลาดเราทำซีรีส์เล็กๆ เกษตรสมคิดลุงเฉลิมสวนส้มโอลุงเฉลิมทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ เมื่อสักครู่คุณหมอมาตั้งใจแค่มาดู แค่มาถาม แต่ซื้อส้มกลับนี่คือการตลาดของวัฒนธรรมไทย อยากให้ใช้ความรักขาย อยากให้ใช้ความเป็นอินทรีย์ขาย อยากให้ใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขาย ขาดทุนคือกำไร แบ่งปัน แล้วเราจะได้การตลาดที่มั่นคงและก็ยั่งยืนครับ